ขอบคุณนะคะ เชิญค่ะ
คุณนีนี่คะ มีพัสดุมาจากต่างประเทศค่ะ
คุณจักรคะ เมื่อไหร่คุณจะคืนคลิปนั่นให้วาวาคะ
<laughs> ถ้าผมคืนคลิปนี้ให้กับคุณ คุณก็คงไม่มาหาผมอีกแล้วล่ะมั้ง ใช่ไหม
คุณจักรคะ
มือถือในจักรวาลแน่นอน
ใครเป็นคนส่งมา
คนที่เคยเกี่ยวข้องกับนายจักรวาล แล้วย้ายไปอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้น่าจะเป็นหวาหวานะ
บัว ดูแฟ้มนั้นดิ เปิดไฟล์นี้
เก่งมากคุณจักรวาล แกนี่มันเหลี่ยมเยอะจริงๆ ภูริ นี่พวกแกเล่นอะไรกันวะ ฉันไม่ตลกด้วยนะเว้ย ฉันมาที่นี่เพื่อพบกับตีโต้ ฉันนี่แหละ โต้
ฮะ
แกคือตีโต้
เสร็จเลยตีโต้ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้
สารภาพจากปากมันเองด้วย
BUGABOOINTER